ขี้แตนแล้วเฮีย
โอเคครับต่อครับ ตอนสัปดาห์ที่แล้วที่ผมผมไปเจอกับหมูใช่ไหม มาแล้ว มาเดี๋ยวผมไปกับหมูก่อนแล้ว เอา มาเลยเขียวมามานี่ ไป ไป มีแค่นี้แหละอุปกรณ์ไป ไปหาเหล็กนะอันดับแรก มาตรงนี้เหมืองไม่ลึกเราต้องเอาที่เหมืองลึกๆหน่อย มาตรงนี้มันมีแค่นี้มันไม่ลึก ผมต้องหาเหมืองอื่นที่มันลึกๆดีกว่า นะ
อบอ้าวมาก
มันเคยมีห้าสิบประมาณสามไหม
นี่แหละ นมกับอันนี้แหละ กินขี้กินขี้กินขี้ ผสมเลย อืม อืมมีคำนิยามบ่ กินขี้กินขี้
โอเคครับ แหลกแหลกแหลก
อืม
โอเคแพ้ part แรกก็จะแหลกแล้วครับ คนมันเกร่งไงรู้จักไหม
ครับ
คนมันเก่งไงรู้จักไหม
ลูกสาวเราแข็งแรงอยู่แล้วลูกสาวเรา
เออ ช่วยด้วย
ลูกสาวเรา
ไม
ดึงดังดึงดังเลย
่ ตบตบตบ จึบจึบ จึบจึบ ไอ้วัวบ้าเออ ตายซะเนาะ เลือดไม่หิวเนี่ย ขอ มาได้ไงมาได้ไง กิวตันเปิดมอนไว้อะชืบ เงาะเงาะวัว เย่วัวตาย มาจากไหนก็ไม่รู้กิวตัน อืมเชฟเวอร์ ไปเราไปเมืองโน้น go let's go come back go go เนี่ย เอ้ยตรงนี้ขึ้น ไม่มีนะ อืม อืมอืม
มีมีมาดูนี่มีแล้วมี
อืมอืม
มี อันนี้มีเป็นคนแชร์เองใช่ไหม
จะยอมจำโนสตีสกายวอลพี่เป้
มีแบงค์เห็นแล้วพี่แบงค์ขำ
ไหนก็
มีจำได้ไหมมีผู้ชายสีใส่ชุดแอนเสื้อขาวกางเกงขาวแล้วก็
อืม
มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่
อืมอืม
แล้วทีนี้ผู้ชายคนนี้เดินผ่านมาลากกระเป๋ามาแล้วทีนี้
เออเออใช่ใช่
จะเอาเงินมาให้
ตึ๊ด
ใช่
ขอ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
<laughs> พวกนี้มันเป็นขบวนการเลย
เออเออใช่มิ้นแชร์ใช่ไหม
เขาทำเป็นขบวนการใช่ไหมมีได้
ตันตันตัน
เออใช่
ดูแล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้ได้ดูแล้ว
ตัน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 
เราสงสารเขามากเลยนะ
เนี่ยไอ้นี่มาดึงเอากระเป๋าเขาไอ้นี่ <laughs> ไอ้ขอทานเนี่ยมาดึงเอากระเป๋า
หยิบโทรศัพท์ออกมา
นี่เอา ล้วงล้วงรองเท้านี่โยนใส่ เขาล้วงโทรศัพท์ออกมาไป
ให้น้องแชมป์ดูสิ
<laughs> คนนี้อยู่แล้ว
ตึ๊ด
แสดงว่าหรือว่าแกตั้งกล้องวงจรปิดไว้ตรงนั้นพอดีหรือ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 
น่าจะใช่นะ
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
เพื่อเขาทำเป็นเรื่องตลกเลยนะพี่แบงค์ว่ะ
ก็ไม่แน่นะเขาทำเป็นเรื่องตลกเลย
อ่า
ในชีวิตจริงคงไม่ไม่สวย ไม่เหลืออะไรสักอย่าง
เอาจนไม่เหลืออะไรรองเท้าก็ไม่เหลือเนาะโยนทิ้งหมด
นั่นมันก็เกินไปนะ
ทานมาเร็วทานมาเร็วเร็วเร็ว กูจะแล่กูจะแล่ หาเพชรเจอให้เจอหาเพชรให้เจอหาเพชร เจอเจอเจอถึงเลยถึงเลย ขนาดผมมันเล็กเกินไปทำไงให้เจอ ก็จะไปโอ้มันเล็กจังเลย ตรงนี้ตรงไหน ที่ตรงนี้
พี่ลุงพลเราขวดนี้หมดหรือยัง
เรียบร้อยอ้าว
รู้ เอ๊ะ
ไม่อยากให้บังคับง่าย
แล้วตอนนี้ไม่ได้เห็นพี่คนที่แกส่งแก๊สมาหรือว่าแกไม่ได้แวะมากินหรือ
แวะมาอยู่
ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมปะปะปะ
แค่แวะมาสองสามรอบแล้วเช้านี้
อ๋อ
ไปละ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 
พวกทำงานบริษัทลุงไม่ใช่ตายกันหมดแล้ว
พี่เบียร์เป็นไงถ้าหนูทำอย่างนี้เห็นไหมเราไม่ต้องคนให้ยากเลย
ไปละไปละไปละ
เทลงมาแค่เทลงมาแค่ที่
สำรวจนี่มาสำรวจใหม่นะครับ
สูตรนี้
อืม
ทานก่อนกดทาน
เทมาเลียนแบบกันนะ
มีว่า
กดทานก่อนกดทานก่อน
มีว่าไหม
ทานก่อนกดทานก่อนกดทานก่อนกดทานก่อน
ไม่ใช่ว่าตายกันตายกันหมดแล้วเหรอ
กดทานก่อน
เอานั่งนั่งเย็นๆ
ใช่ค่ะแต่หนูหนูหนูแต่ไม่เหมือนมันไม่
ยังไม่กินยังไม่กิน
มันไม่ต่างอะไรกับพี่
ทานก่อนก่อนทานทานก่อนกดทานก่อนไม่ใช่น้ำกวนนะทุกคนก็ได้ กันด้วยเยอะๆเลย อ่ะ โอ้ไหนมันดูเหมือน มีอะไรแวบๆ อันนี้ก็ได้ประโยชน์นะไปไป
เพื่อนที่เขามาซื้อมันต้องจ่ายตรงให้ได้
เอือ
ก็หน้าให้เขาอยู่ข้างล่างเขาพูดน้องคนนี้
เอือเอือเอือเย้มาแล้วเย้ ของเต็มเลย มาเผาเหล็กเถอะ เอานี่ออกมา เอานี่เข้าไป นอน รอต่อต่อต่อ โอเคเก็บโครงให้ชมผมเลยเพราะว่ามันว่าง นี่ว่าโคครับก็จะเป็น นี่เลยนะตามนี้เลยนะบล็อกโค นี่เป็นบล็อกฐานนะครับบล็อกฐาน นะเอาแปรรูปกลับได้นะครับ เรามาต่อมาต่อมาต่อมาจบเลย เราต้องตกแต่งบ้านเราใน part นี้แหละ นะ ไม่ขี้เกียจทำ part อื่น
ครับ
ไม้ทำไมเหลือน้อยจังเลยวะเป็นไรวะ
เอาแบบเป็นโกนเป็นด้ามหรือโกนเหลือง
ไม้ไม้ไม้มัน
ด้ามด้ามเหลืองด้ามเหลืองเนาะ
เรา
มีมีดโกนด้ามเหลืองเท่าไหร่
ใช้ไม้แค่ไม่กี่อันเองนะ
โกนด้ามเหลือง
โกนด้ามเหลือง
ร้อยยี่สิบบาทครับ
เออหมดแล้วไม่จริง ไม่มีไม้เหลืออยู่แล้วหรอ ว้าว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  ว้าว ขุดต่อจุดต่อขุดต่อขุดต่อขุดต่อ ต่อขุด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 ต่อ ต่อขุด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 ต่อ ต่อขุดต่อขุดต่อขุดต่อ ต่อขุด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 ต่อ ต่อขุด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 ต่อ ต่อขุดต่อขุดต่อขุดต่อ ต่อขุดต่ออืม หกเอ็ดโอเคหกสี่พอดี โอ้ไปสร้างบ้านต่อ เหล็กน่าจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอเคเก้าอัน หลุดแชร์แนวแน่แน่แนวหลุด แชร์แนวหน้าหน้าแนวหลุดแชร์แนว หลุดแชร์แนวหน้าหน้าแนวหลุด
ระวังยุงกัดนะธวัชชัย
โอเคเอาละ หลุดแชร์หลุดแชร์หลุด น้ำหลุดแชร์หลุด หลุดแชร์หลุดแชร์หลุด
<coughs>
เนี่ยบ้านสวยสวย สวยที่สวยเลย จำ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  จำจำจำอ้าวมีเหล็กอีกสิบก้อนทำไมไม่เผาด้วย ไปไปขุดทรายกันเถอะ อืม ไปละ ไปละบายไปขุดทรายก่อน อืมมา ทราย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  นี่ไงใกล้ทะเลทรายด้วย ดีจริง เนี่ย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 ปักแป้งปักฝุ่นฝุ่นปักแป้ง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 ตุ่มตุ่ม ตุ่ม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  เจคาร์ฟา ก็แค่นั้นว่า ดอกไม้สว่าแล้วแค่ มันได้นี้ แม่ซอส รีบลงรีบเสือแล้วเดี๋ยวถ่านเดี๋ยวค่อย เผาเผานี่ก่อน เร็วนะรีบเผาผมตัดคลิปนะ